สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าการสรรหาในสายงานผู้บริหาร โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขนะครับ ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ที่เป็นความรู้เฉพาะตำแหน่งที่ใช้เป็นขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยจะมีหัวข้อหนึ่งครับที่บอกว่าความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบมันคืออะไรคำว่าความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ยก็คือความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งผู้ที่จะสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเราดูจากไหนครับความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมาดูตรงนี้ครับเริ่มต้นจากลักษณะงานโดยทั่วไปในสายงานนักบริหารงานสาธารณสุขในสายงานนี้นะครับก็จะปฏิบัติงานบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมซึ่งลักษณะงานเนี่ยก็จะปฏิบัติงานเกี่ยวกับการวางแผนงานการประมวลผลและก็วิเคราะห์ข้อมูลสถิติที่เกี่ยวกับการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมการวางแผนการให้บริการในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังโรคในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพในเรื่องของการควบคุมโรคในเรื่องของการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสุขภาพการสุขาภิบาลการอนามัยสิ่งแวดล้อมการควบคุมโรคสัตว์สู่คนการควบคุมสารประกอบการการระงับเหตุรำคาญการคุ้มครองผู้บริโภคการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมบำรุงรักษาคุ้มครองคุณภาพสิ่งแวดล้อมตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไปถึงการจัดการมลภาวะที่เป็นภาวะมลพิษที่มีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยการจัดการคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศการฝึกอบรมการสุขศึกษาการประสานงานและก็สนับสนุนการวางแผนในทุกระดับการวางแผนทิศทางในการปฏิบัติงานการนิเทศงานการติดตามการประเมินผลงานการจัดรูปปรับปรุงองค์การการวางแผนกำลังคน และก็การจัดทำงบประมาณ ในการดำเนินงาน การใช้ การบริหารทรัพยากรที่ใช้ในการดำเนินงาน การรวบรวมแผนงานหน่วยย่อย หน่วยหน่วย หน่วยงานย่อย และก็การกระจายแผนงานสำหรับหน่วยงานปฏิบัติต่างๆ การติดต่อประสานกับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ แผนงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่ที่ตั้งเอาไว้ ตลอดจนการจัดให้มีแล้วก็ สนับสนุน การกำหนดนโยบาย การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องกับงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะมีลักษณะที่มีความจำเป็นต้องใช้ผู้ที่ ปฏิบัติงานที่มีความรู้ความชำนาญและก็มีประสบการณ์ด้านสาธารณสุขเป็นอย่างสูง นี่คือ ลักษณะงานโดยทั่วไป ทีนี้ใน เส้นทางความก้าวหน้าเนี่ยก็จะมีสายงานระดับต้น ระดับกลางระดับสูงแล้วก็จะเป็นเหมือนกับตำแหน่งอื่นๆก็ก็เป็นเป็นสายงานที่ มีลักษณะของการเติบโตแต่เป็นไปลักษณะในทิศทางเดียวกัน ใน สายงานผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ในระดับต้น ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับหัวหน้าฝ่าย หน้าที่และความรับผิดชอบหลักของการเป็น นักบริหารงานสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นผอ.กองในระดับต้นหรือว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขในระดับต้นเนี่ย ลักษณะงานที่ปฏิบัตินะครับก็จะเป็นการวางแผนการบริหารจัดการการจัดระบบงานการอำนวยการการสั่งราชการ การมอบหมายกำกับแนะนำตรวจสอบการประเมินผล การตัดสินใจการแก้ปัญหาในงานที่ต้องใช้ความรู้ ความชำนาญงานเฉพาะด้าน ซึ่งลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบและมีคุณภาพของงานสูงมากตามหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่คณะกรรมการท้องถิ่น กำหนดแล้วก็ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ถ้าเราดูตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยลักษณะงานที่ปฏิบัติของ สายงานนักบริหารงานสาธารณสุข จะแบ่งออกเป็นเป็นสี่ด้าน ในด้านที่หนึ่งครับก็จะเป็นด้านแผนงาน ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนในการทำงาน การกำหนดวิสัยทัศน์คือกำหนดเป้าหมายในการทำงาน การกำหนดพันธกิจ กำหนดยุทธศาสตร์ คำว่าพันธกิจคือพันธะที่ต้องทำ กำหนดเป้าหมายกำหนดยุทธศาสตร์ การ กำหนดแนวทางในการทำงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อ วางแผนและก็จัดทำแผนในการปฏิบัติงาน ใน โครงการในการพัฒนาหน่วยงาน ประการที่สอง ในด้านแผนงานครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การร่วมวางแผน หรือโครงการหรือว่าแผนในการปฏิบัติงาน รวมทั้ง เป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ที่สังกัด เพื่อเป็นแบบแผนในการปฏิบัติงานของหน่วยงาน และก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สอดคล้องกับนโยบายและก็ แผน กลยุทธ์ของส่วนราชการที่สังกัด ประการต่อมาครับในด้านของการ ในด้านของแผนงานเนี่ย ประการที่สามครับ ติดตามเร่งรัดดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตาม แผนงานโครงการหรือว่าแผนในการปฏิบัติงาน ตลอดจนการประเมินผลและก็การรายงานการดำเนินงานเพื่อให้เป็นไปตาม เป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานที่กำหนด ประการที่สี่ในด้านของแผนงานเนี่ย ร่วมวางแผน แล้วก็ กำหนดนโยบายสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่ เพื่อควบคุมดูแลให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย มีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี มีสุขอนามัยที่ดี และก็ ปราศจากโรคระบาดต่างๆ ประการที่ห้าครับ ร่วมวางแผนแนวทางในการศึกษาการวิเคราะห์ การเสนอแนวทางในการกำหนด และก็พัฒนา มาตรฐานและก็กลวิธี ในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อปรับปรุงกระบวนการในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณบุคลากรและก็เวลา ประการที่หก ในด้านแผนงานต้องค้นคว้าประยุกต์เอาเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานในภารกิจของ ของหน่วยงานในภาพรวมเนี่ย และก็ นำมาปรับปรุงในการปฏิบัติงาน ระบบงาน หรือกระบวนการในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ประการที่เจ็ดครับ วางแผนการให้บริการงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เช่น การส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวัง การป้องกันและควบคุมโรค การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสุขภาพ การควบคุมโรคสัตว์สู่คน การคุ้มครองผู้บริโภค การส่งเสริม บำรุงรักษา และก็คุ้มครองคุณภาพสิ่งแวดล้อม การควบคุมมลพิษ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การสุขาภิบาล และก็อนามัยสิ่งแวดล้อม การจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การจัดการคุณภาพน้ำ คุณภาพอากาศ เพื่อประโยชน์สุขของ ประชาชน และก็ประมวลผลการวิเคราะห์ข้อมูล ทางสถิติที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถวางแผนให้สอดคล้องกับงาน กับปัญหาในด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่น นอกจากนี้นะครับยังติดตามการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณเพื่อให้เกิดความคุ้มค่า โปร่งใสและก็เกิดผลสัมฤทธิ์ของของหน่วยงาน นี่คือด้านที่ที่หนึ่งคือด้านด้านแผนงาน ลักษณะงานในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขในด้านที่สองก็คือด้านของการบริหาร ในด้านของการบริหารเนี่ย ท่านต้อง จัดระบบงานและก็วิธีการในการปฏิบัติราชการของหน่วยงานเพื่อให้เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติการของเจ้าที่ ในหน่วยงานที่รับผิดชอบ มอบหมายกำกับดูแลตรวจสอบการติดตามให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไขในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของหน่วยงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนด พิจารณาอนุมัติอนุญาต ในการดำเนินการต่างๆตามภารกิจที่หน่วยงานรับผิดชอบ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานหรือองค์กรอื่น ชี้แจงข้อเท็จจริงในการพิจารณาความเห็น ข้อเสนอแนะในที่ประชุมของคณะกรรมการ และก็คณะทำงานต่างๆที่รับการแต่งตั้งหรือในเวทีเจรจา ในฐานะผู้แทนหน่วยงานหรือว่าส่วนราชการเพื่อรักษาผลประโยชน์ของราชการและของประเทศชาติ มอบหมายตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไข ควบคุมดูแลการให้บริการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในหลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมโรค การสุขศึกษา การสุขาภิบาล การอนามัยสิ่งแวดล้อม การคุ้มครองผู้บริโภค การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมบำรุงรักษาการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม การจัดการมลพิษ การจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอย การจัดการคุณภาพน้ำ คุณภาพอากาศ เพื่ออำนวยการให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี มีอนามัย และก็ได้รับบริการที่รวดเร็วถูกต้อง มีประสิทธิภาพสูงสุด ประการที่เจ็ดครับมอบหมายตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไขควบคุมดูแล การฆ่าสัตว์และก็การจำหน่ายเนื้อสัตว์ในท้องที่ที่รับผิดชอบ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ที่กำหนดเอาไว้ควบคุมดูแลสุขาภิบาลหรือเฝ้าระวังโรคเพื่อตัดวงจรการระบาดของโรค และก็ให้ประชาชนมีสุขภาพสุขภาพอนามัยที่ดี ประการที่แปดครับตอบปัญหาชี้แจงและก็ดำเนินการเป็นกรรมการหรือผู้บริหารงานตามภารกิจที่รับมอบหมาย ซึ่งเป็นการเป็นกรรมการในการตรวจรับพัสดุเพื่อควบคุม ให้ภารกิจเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดเอาไว้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ครับ ในด้านการบริหารเนี่ย จะต้องติดต่อประสานกับหน่วยงานและว่าองค์กรของภาครัฐภาคเอกชนและบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความร่วมมือหรือบูรณาการงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เป็นไปเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็อำนวยการในการปฏิบัติงาน และสนับสนุนงานอื่นๆตามที่รับมอบหมาย เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัดบรรลุภารกิจที่กำหนดเอาไว้ ประการที่สิบครับ กำหนดนโยบาย ด้านการบริหารงานสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม สนับสนุน การดำเนินงานด้านการศึกษา การวิจัย เพื่อ พัฒนามาตรฐานและก็การ ดำเนินงานการเสนอแนวทางในการ กำหนดการพัฒนามาตรฐานการ ทำงาน วิธีการดำเนินงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพ โดยยึดหลักการบริหารจัดการที่ดีเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ประการที่สิบเอ็ดด้านการบริหารครับก็คือเรื่องของการ จัดระบบในการติดตามประเมินผลในการปฏิบัติงาน ประการที่สิบสอง การอำนวยการการปฏิบัติงานและก็ สนับสนุนงานอื่นๆตามที่รับมอบหมาย เพื่อให้ องค์กรที่สังกัดเนี่ยบรรลุภารกิจที่กำหนดเอาไว้ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้เนี่ย ไม่ได้ทำเฉพาะงานสาธารณสุขอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดว่าท่านได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งอื่นเนี่ย ที่เป็นภารกิจขององค์กรของหน่วยงานเนี่ย ท่านก็ต้องทำด้วยนะครับ ประการต่อมาครับ งานด้าน การบริหารงานด้านทรัพยากรบุคคลครับ ท่านเป็นสายงาน สาธารณสุขท่านก็ต้องรู้เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลด้วย ทำอะไรบ้างลักษณะงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ท่านจะต้องมี ความสามารถในการจัดระบบงานอัตรากำลัง ของเจ้าที่ในหน่วยงานของท่านนะครับ ให้สอดคล้องกับ ภารกิจ ให้สอดคล้องกับปริมาณงาน เพื่อให้การปฏิบัติราชการนั้นเกิดประสิทธิภาพและก็เกิดความคุ้มค่า ติดตามประเมินผลงานของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชาเพื่อให้การปฏิบัติงานสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน แล้วก็บรรลุเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ให้คำปรึกษาแนะนำปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา ให้สามารถและก็มีสมรรถนะที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน จัดรูปแบบวางแผนในการปฏิบัติงานสอนงาน ท่านต้องทำได้ด้วยนะครับ พัฒนาการปฏิบัติงานการฝึกอบรมการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อ พัฒนาเจ้าหน้าที่ ในหน่วยงานเนี่ยที่ท่านกำกับดูแลอยู่เนี่ย ให้มีความเชี่ยวชาญ และก็ปฏิบัติงานได้ ส่วนในด้านที่สี่ครับในลักษณะงานด้านที่สี่จะเป็นด้านของการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ ในด้านนี้นะครับต้องกำหนดนโยบายวางแผนการใช้ทรัพยากรและงบประมาณของหน่วยงานสอดคล้องกับนโยบายพันธกิจและก็เป็นไปตามเป้าหมายของส่วนราชการ เมื่อกำหนดนโยบายวางแผนในการทำงานแล้วต้องติดตามด้วยครับ ติดตามตรวจสอบการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า เป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ ควบคุมกำกับตรวจสอบการจัดหาพัสดุให้เกิดความโปร่งใส ตามระเบียบ เพื่อ ใช้งบประมาณให้เกิดความคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ ริเริ่มคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดความเหมาะสม ในการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ครับในลักษณะงาน ในด้านการบริหารทรัพยากรและงบประมาณประการที่สี่ก็คือร่วมหรือวางแผนในการประสานกิจกรรมในการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งงบประมาณอาคารสถานที่อุปกรณ์ในการทำงาน เพื่อให้การทำงานนั้นเกิดประสิทธิภาพคุ้มค่าบรรลุเป้าหมายของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัด และประการที่ห้าในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณก็คือ <coughs> ร่วมหรือบริหารงาน กำหนดแนวทางในการจัดสรรการใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณที่รับมอบหมาย เพื่อให้การจัดสรรทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล นี่คือความรู้ในลักษณะงานใน สายงานนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบในรอบนี้ถือว่าเยอะนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานสาธารณสุข รอบการสอบเสาร์เสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลา ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในสายงาน นักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้วยกันได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไป สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือรวมทั้งการเข้าไปดาวน์โหลด ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ในสายงานนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมที่เป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ ในชุดที่พี่กำลังเล่าให้ฟังอยู่ในขณะนี้ได้ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปจนถึงวันสอบเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีเวลาน้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ได้เนี่ยก็คือการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยท่านสามารถที่จะสะดวก เรียนได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่จำกัดพื้นที่ ไม่จำกัด สถานที่ ไม่จำกัดเวลา ท่านอาจจะเสร็จภารกิจหลังจากทำกิจกรรมธุระส่วนตัวแล้ว สามทุ่มสี่ทุ่มท่านก็เรียนรู้ได้หรือท่านพักผ่อนแต่หัววันท่านแต่ท่านตื่นเช้า ตีสี่ตีห้าท่านก็ตื่นมาเพื่อที่จะเรียนรู้ ไปกับพี่และเพื่อนได้ สะดวกประหยัด เรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่ว่าท่านจะทำกิจกรรมใดๆก็ตามครับท่านสามารถที่จะเปิดฟังคลิปบรรยาย อธิบายในส่วนของเนื้อหาตามตัวบทในพระราชบัญญัติในระเบียบต่างๆที่เป็น ข้อกฎหมายที่ใช้ในการออกข้อสอบและก็ท่านสามารถที่ทำแบบทดสอบออนไลน์ ผ่านโทรศัพท์ผ่านอุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ท่านไม่อยากจะพลาด ในการสอบในรอบนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ใน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับเพื่อมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ